สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Final Fantasy The First Soldier นั่นเองนะครับผมเป็นเกมเอาชีวิตรอดคนสุดท้ายหรือว่า Battle Royale นั่นเองนะ ตอนนี้ก็มีภาษาไทยเข้ามาในเกมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวลองมาเล่นตัวเกมที่เป็นภาษาไทยดูมันจะฟินกว่าเดิมหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะโอเคครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวบรรยากาศ gameplay กันดีกว่านะครับนะก็ในคลิปนี้ก็จะเล่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะคือก่อนหน้านี้เคย พรีวิวตัวเกมไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วเนาะตัวเกมก็จะเป็น Battle Royale แบบแฟนตาซีจัดจ้านจาก Final Fantasy เนาะ นี่ก็จะมีพวกอของเรือวุธต่างๆให้เก็บนะครับถือปงถือปืนมี skill ต่างๆด้วยนะครับนะสำหรับตรงนี้นะครับกราฟิกอลังการงานสร้างแน่นอนนะครับภาษาไทยรู้สึกเห็นเขาบอกว่าจะแปลได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับนะในส่วนของ ภาษาไทยนะครับสำหรับตรงนี้ โอ้โหเราแบบอยู่ในวงแล้วนะไม่ต้องไปกลัวอะไรนะครับสำหรับณจุดๆนี้เราก็ฟาร์มกันอย่างเดียวเลยท่านผู้ชม <laughs> มีคนยิงกันนะผู้ชมครับมีคนยิงกัน ขอขอเราไปเสือกหน่อยได้ไหม <laughs> ขอล้านหน่อยนะครับผมขอล้านหน่อยขอล้านหน่อยเอาแล้วพี่จะหนีไปไหนมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ จะหนีหรือเปล่าเอ่ย เขามี skill ด้วยนะผมไม่มี skill อะไรเลย แต่ผมมีปืนอ่ะหือ อุ้ย จะเรียบร้อยนะท่านผู้ชม แต่ผมมีปืนอ่ะ ยิงไหวไหมเนี่ย กลัวไม่ไหวว่ะ โอเค เกือบไม่ไหวนะครับนะเกือบแตกอ่ะ นึกว่าจะโดน skill เขายิงแตกเรียบร้อยแล้วนะ คงไม่มีใครเข้ามาตรงนี้นะจ๊ะ คงยังไม่มีใครเข้ามานะจ๊ะ ลูกซองไปยิงอัดหน้าก่อน โอ้โหแย่ว่ะ โอ้โหนี่ก็ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนดิ potion แต่ไม่มีตังอ่ะ แย่แล้วท่านผู้ชม <laughs> mana ไม่พอ เรามี skill นะแต่เป็น skill ล่องหนนะครับ <laughs> เอาไว้หลบศัตรูได้อย่างเดียวนะแต่ไม่มีเลือดไม่มีอะไรเลยแย่ว่ะ นี่ครับได้ potion ชุบชีวิตมาแล้วนะครับ <laughs> หมายถึงว่าเรากำลังจะแตกนั่นเองนะครับก็คือได้ potion เพิ่มเลือดแหละไม่ได้ชุบชีวิตแต่อย่างใดนะครับนะก็พูดว่าชุบชีวิตเพราะว่าเหมือนเราโดนอีกสักนิดนึงนะครับเราไม่น่าจะรอดนะ แนะนำมาฟาร์มของบริเวณโบสถ์หรืออะไรแบบนี้ก็ดีนะครับนะสำหรับตรงนี้เนาะ อืมบทขยี้ เนี่ย skill หลายๆอย่างก็เป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับพวกปืนพวก skill ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับเปิดกระโปรงกระเป๋าดูได้นะ ตอนนี้เรามี skill อะไรอยู่นะครับอย่างเช่นตัวนี้สร้างก้อนน้ำแข็งโจมตีเป้าหมาย Thunder ทำให้สายฟ้ารอบๆอะไรแบบนี้นะครับนะก็ มีอะไรค่อนข้างแบบเยอะเลยลบจุด mark ก่อน <coughs> เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนมีมอเตอร์ไซค์แต่แม่งอยู่ตรงไหนแล้วไม่รู้นะ เฮ้ยมันเหมือนมีคนว่ะแต่มันอยู่ตรงไหนวะนั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไงท่านผู้ชม เราเจอคนแล้ว เจอคนแล้ว นี่ไง เขาจะหนีเราอ่ะ อือหือ ยิงน้ำแข็งอัดหน้าก่อน ยิงน้ำแข็งอัดหน้าก่อน เขาหนีเราอ่ะ เขาหนีเราอ่ะ นี่ไง เดี๋ยว ลูกซองอัดหน้าดิ ลูกซองอัดหน้าดิ อืม หนีไปไหน หนีไปไหน <laughs> แหมเขากำลังเหมือนจะใช้ skill ล่องหนใช่ไหม คือเกมนี้มันจะมีเรื่องอาชีพด้วยนะครับ ในช่วงต้นน่ะ ก็จะมีอาชีพต่างๆ ก็จะมี skill อย่างเช่นอาชีพนินจาที่ผมเลือกเนี่ย มันก็จะมี skill แบบเนี้ย เราสามารถหายตัวได้สักระยะหนึ่งอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ เราเล่นเกมนี้อย่าลืมฟาร์มพวกหุ่นพวกอะไรด้วยนะ เอาฟาร์มเท่าที่ไหวนะครับ ไม่ไหวมันก็จะแตกเอานะ เออ ไม่ไหวเพิ่งเข้าไปใกล้ เนี่ยแบบเนี้ยผมว่าเรายังไม่ยังไม่ควรเข้าไปยุ่งนะ <laughs> เรายังไม่ควรเข้าไปยุ่งนะเลเวลน้อยเดี๋ยวเราจะแตกเอานะครับทีนี้นะครับก็ชม gameplay กันไปคร่าวๆแล้วนั่นเองนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูพวกเมนูต่างๆภายในเกมดีกว่านะครับที่เป็นภาษาไทยเนาะแล้วก็เดี๋ยวสอนวิธีการตั้งค่าภาษาไทยด้วยนะครับว่ามีวิธีการยังไงเนาะอย่างแรกนะครับเรามาดูความเชี่ยวชาญนะครับปกติถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็จะแบบ เดายากนิดนึงนะครับนะไม่เก่งภาษาหรืออะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะมีอาชีพนักรบนะครับมันจะมีความสามารถบอกอยู่นะครับทำให้ตัวละครเราเคลื่อนที่ได้รวดเร็วนะครับ คร่าวๆเนาะแล้วก็มีเนี่ยครับฟื้นฟู เอช พี นะครับเนี่ยเราอ่านแค่นี้ก็ก็พอเข้าใจแล้วนะครับภาษาไทยแบบบางทีอาจจะไม่ได้แปลแบบความหมายแบบเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็ต้องแบบแปลไทยเป็นไทยอีกทีนึงนะ <laughs> อย่างเช่นนักเวทนะครับมันก็มี skill อยู่นะเนี่ย สร้างสนามที่เพิ่มความเร็วในการฟื้นฟู เอช พี อะไรแบบนี้นะไม่ใช่ เอช พี ดิ เอ็ม พี นะครับนะเนี่ยคือทุกตัวนะครับมันจะมีพวกทักษะบอกนะครับทีนี้เราจะได้รู้นะครับว่าเราควรเล่นอาชีพไหนนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ผมเล่นนินจานะครับตัวนี้ก็จะมี การหายตัวนะครับหรือว่าล่องหนเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับสำหรับ skill ตัวนี้เนาะ แล้วก็จะมี skill ล่าถอยอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยอาชีพอื่นๆมีอีกนะครับเช่นนักบวชนะครับอันนี้ก็น่าจะมีจริงๆก็ ดูแบบนี้ก็น่าจะรู้นะมี barrier ป้องกันนะครับกำลังภายในเนาะเนี่ยครับหมัดสูบพลัง <laughs> คือบางอันมันก็แปลแปลกๆนะก็ต้องต้องเข้าใจนิดนึงอะไรแบบนี้แต่ผมว่าโดยรวมมันก็แปลดีนะ เอออ่านรู้เรื่องอยู่นะครับสำหรับ จุดๆนี้นะครับผมอันเนี้ย ไอ ดี ใหม่อีกแล้วนะครับ ไอ ดี ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ผูกบัญชีมั้งมันหายไปแล้ว ส่วนถ้ามีคนถามเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมนะครับแน่นอนนะครับเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้เห็นไหมครับมันจะมีปุ่มเชิญเพื่อนอยู่เนาะอันนี้บอกให้แบบสำหรับใครที่ไม่รู้เนาะไปดู ไอ ดี ที่โปรไฟล์ก่อนนะครับเอา ไอ ดี ตัวเนี้ย เนี่ยครับ ไอ ดี ตัวเนี้ยเรา copy ไว้นะครับแล้วก็ส่งให้เพื่อนเนาะให้เพื่อนมา add เรานะครับผม วิธี add ก็ด้านขวาเลยนะครับแล้วก็ใส่ ไอ ดี เพื่อนลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็กดค้นหาแล้วก็ add กันให้เรียบร้อยเนาะเวลาเชิญนะครับก็กดรูปบวกนะครับถ้าเราเชิญเพื่อนกดรูปบวกตรงนี้นะครับเนี่ยมีเพื่อนที่ออนไลน์อยู่หรืออะไรแบบนี้นะครับเรากดเชิญเข้ามาเล่นกับเราได้ เนาะก็ประมาณนี้นะครับหลักๆเนาะ โหมดเกมนะครับ ถ้าเข้ามาเล่นครั้งแรกอะ่ะมันจะมีช็อกโกโบนะครับ ด้วยนะครับนะในการทำฟาร์มฟักไข่เนาะ เนี่ยครับฟาร์มช็อกโกโบนะครับได้ไข่มาแล้วผมว่าได้น่าจะได้สีเดิมมั้ง สีม่วง โอเค ช็อกโกโบ โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ดูพวกภาษาไทยเมนูต่างๆเนาะ เนี่ยครับตั้งชื่อเดี๋ยวผมตั้งชื่อแบบมั่วๆเลยขี้เกียจคิดนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นต่ออยู่แล้วนะครับ เอ่อ พรีวิวหรือว่ามันแนะนำในส่วนของตัวภาษาไทยนะครับ ผมก็ลบทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ พอทำคลิปเสร็จเนาะ ทีนี้นะครับเราไปดูการตั้งค่าภาษาไทยสักนิดหนึ่งนะครับ เราไปทางด้านขวาบนนะครับ ที่ฟันเฟืองนะ ตั้งค่าภาษาไทยอ่ะมันจะมีสองวิธีเนาะมาที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็เลือกภาษา ตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ส่วนการตั้งค่ากราฟิกก็อยู่ตรงนี้เช่นกันนะครับ การปรับแต่งพวก ปุ่ม control ต่างๆ เช่นยิง auto นะครับ ปุ่มแบบลอยอยู่กับที่นู่นนี่นั่นนะครับ อันที่เหลือก็ลองเซตกันดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวเกมมันเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ส่วนการเปลี่ยนภาษาอีกอันนึงนะครับ ก็ตอนที่เราเริ่มเกมเนาะ เดี๋ยวผมออกจากเกมก่อนแล้วเข้าใหม่ ส่วนการตั้งภาษาอีกวิธีนึงนะครับ ตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกนะครับ เข้าเกมเนาะ มันจะมีด้านขวาบนนะครับ ที่เป็นภาษาเราสามารถปรับภาษาตรงนี้ได้เช่นกัน นะครับสำหรับใครที่แบบเอออยากจะปรับแบบง่ายๆก็แนะนำปรับตรงหน้าจอเกมตรงนี้ก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็น่าจะ มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม